สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MedCMU เล่าสู่กันฟังครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ EP ที่ 10 ตั้งแต่ผมรับตำแหน่งเป็นคณบดีแล้วนะครับ ในวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2568 คือปีนี้เนี่ยนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ สยามบรมราชกุมารี ท่านได้เสด็จออกณวังสระปทุมครับ ได้พระราชทานพระราชวโรกาสนะครับ ให้คณะบุคคลผู้สนับสนุนกิจกรรมของมูลนิธิและผู้บริจาคเงินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทครับ เพื่อรับพระราชทานของที่ระลึกนะครับ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนในการนี้นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพุตานวงศ์ตรีรัตนชัยนะครับ รองคณบดีซึ่งเป็นตัวแทนของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ครับ ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขในระดับนานาชาติ เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เช่นกันนะครับ เราก็มีการจัดกอล์ฟการกุศลนะครับ สมทบทุนกองทุนหมอเจ้าฟ้าชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิราชราชนครินทร์ครับพร้อมครั้งนี้ก็ได้มีการแข่งขันนะครับสำหรับมีผู้บริจาคแล้วก็ค่าลงทะเบียนในการที่จะแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้า ในวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายนนะครับ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดงานที่เรียกว่า MED CMU Quality Fair ครับ ซึ่งครั้งนี้หัวข้อสำคัญนะครับ เป็นเรื่องของ AI นะครับ คือ Artificial Intelligence Synergy for Quality and Sustainability รวมถึงมีวิทยากรบรรยายที่มีผู้เชี่ยวชาญอย่างมากนะครับ ในการบรรยายเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้ AI ในองค์กร รวมถึงทิศทางการพัฒนาสู่การส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กรเพื่อขับเคลื่อนด้านคุณภาพและนวัตกรรมอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 20 และ 21 พฤศจิกายนนะครับ ได้มีการประชุมเครือข่ายโรงพยาบาลของสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย เรียกว่า UHOSNET นะครับ จัดขึ้นที่นครนายกนะครับ โดยที่ ธีมสำคัญจะเป็นเรื่อง Humanizing Healthcare Build a Culture of Compassion and Well-being เน้นเรื่องของการเติมหัวใจในระบบสุขภาพ เพื่อก้าวสู่การสร้างวัฒนธรรมแห่งเมตตาและความผาสุกครับ ในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้แถลงข่าวเรื่องสำคัญ คือความสำเร็จในการปลูกถ่ายตับในคู่แฝดครับ ซึ่งปกติแล้วการปลูกถ่ายตับของผู้ที่มีชีวิตไปให้ผู้ที่มีชีวิตด้วยกันเนี่ย เป็นคนละคนจำเป็นจะต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกัน แต่เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในคู่แฝดซึ่งมีแฝดผู้หนึ่งป่วย มีภาวะตับเริ่มวายนะครับแฝดอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นไข่ใบเดียวกัน ซึ่งมีเซลล์และพันธุกรรมเหมือนกัน ก็ได้เตรียมตับของตัวเองจนกระทั่งอายุครบ 20 แล้วก็บริจาคตับให้กับแฝดอีกท่านหนึ่งทำให้เกิดประสบผลสำเร็จนะครับ โดยที่แฝดคู่นี้ก็รอดชีวิตและกลับไปดำรงชีวิตปกติ โดยไม่ต้องใช้ยากดภูมิคุ้มกันนะครับ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ เรื่องของการศึกษานะครับ ได้มีกิจกรรมที่เรียกว่า MedCMU Open House นะครับ 2025 หมอยุคใหม่ในโลก Data and Innovation ครั้งนี้วัตถุประสงค์สำคัญของคณะแพทย์ก็คือ ต้องการเปิดบ้านให้น้องๆมัธยม ที่ประสงค์อยากจะทราบและฝันอยากจะเป็นนักศึกษาแพทย์ ได้มีโอกาสมาพบว่าคณะแพทยศาสตร์ มีกระบวนการเรียนการสอนอย่างไร มีหลักสูตรพิเศษอย่างไรบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ ได้เข้าร่วมนะครับประเพณีรับน้องขึ้นดอยนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติกันมายาวนาน คณบดีสมัยเป็นนักศึกษาก็ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะครับ เดินขึ้นดอยตอนสมัยปี1นะครับ เดินเรียงรายกันขึ้นไปบนดอยสุเทพ เพื่อนมัสการพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เป็นสิริมงคลกับพวกเราสำหรับระยะทาง 14 กิโลเมตรแห่งความสัมพันธ์อันดีของพี่ๆน้องๆครับ ในวันที่ 24-25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ได้จัดการอบรมเรื่องของการเสริมสร้างความรู้และทักษะ การจัดการอุบัติภัยสารเคมี ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับ ในโรงพยาบาลเอง ในสถานที่ต่างๆในมหาวิทยาลัยเอง มีการใช้สารเคมี เมื่อมีเหตุสารเคมีรั่วไหลปนเปื้อนจัดการอย่างไรนะครับ ซึ่งการจัดการครั้งนี้เนี่ยเราทำร่วมกันกับ ศูนย์บริหารจัดการเมืองเพื่อความยั่งยืนของมหาวิทยาลัย เทศบาลนครเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 7-9 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก็ได้ออกหน่วยนะครับกิจกรรมที่ตำบลเสาหินอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีผู้เข้าร่วมจำนวนถึง 148 รายนะครับช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลเข้าถึงการบริการยาก ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับมูลนิธิเช่นกันนะครับร่วมกับโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และเครือข่าย ก็ไปออกหน่วยตรวจสุขภาพที่ ให้กับสามเณรนะครับและพระภิกษุรวมถึงบุคลากรโรงเรียนวัดบ้านขุนเตรียมพุทธศาสตร์นะครับมีผู้เข้าร่วมตรวจร่างกายเหล่านี้ที่เป็นผู้ที่ห้ามมารับบริการนะครับจำนวนทั้งสิ้น 225 ราย เมื่อ 25 พฤศจิกายนนะครับเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรของคณะเข้ามาร่วมกันจัดร่วมกิจกรรมเรียกว่าแพ็คของส่งกำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ทราบดีอยู่แล้วนะครับประเดือนที่ผ่านมามีเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ที่หาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลาคณะแพทยศาสตร์ก็เลยจัดกิจกรรมนะครับในการแพ็คของมีของอุปโภคบริโภค ยาของใช้รวมกันทั้งหมดประมาณสัก200 ชุดนะครับแล้วเราก็ส่ง ลงใต้ กิจกรรมครั้งนี้ไม่ได้ทำครั้งเดียวนะครับทำอยู่หลายครั้งทีเดียวในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเมื่อ 4 พฤศจิกายนคณะแพทยศาสตร์ให้การต้อนรับอาคันตุกะจาก Thalassemia International Federation ในโอกาสเข้าประเมินหน่วยงานในการเป็นศูนย์อ้างอิงหรือ Reference Center โดย Thalassemia International Federation นี้เนี่ยเป็นองค์กรใหญ่ที่สำคัญมาประเมินเรานะครับ 12 พฤศจิกายนนะครับ มี professor จาก College of Medicine Veterinarian Life Science University of Glasgow สหราชอาณาจักร และคณาจารย์จากคณะวิทยาศาสตร์มช.นะครับ ร่วมหารือความเป็นไปได้ในการขยายความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างเรากับ University of Glasgow 14 พฤศจิกายนนะครับ เรามีทีมจาก Partnership and Development Finance Officer จากองค์กรสหประชาชาติ และผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้เดินทางมาศึกษาดูงานเกี่ยวกับโครงการวิจัยของศูนย์ Global Health ของเรานะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่มีงานวิจัยดีๆเยอะแยะและได้ทุนวิจัยจำนวนมาก เมื่อ 20 พฤศจิกายนนะครับ มี Director of Senri Critical Care Medical Center จากประเทศญี่ปุ่นครับ ก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเยือนคณะแพทยศาสตร์ศึกษาดูงานเกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยด้านอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน มีเรื่องแสดงความยินดีนะครับจำนวนหลายรายการทั้งนักศึกษาแพทย์หลายกลุ่มได้มีโอกาสเดินทางไปนำเสนอผลงานทางด้านวิจัยในประเทศต่างๆ แล้วก็มีผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับ คือ ท่านอาจารย์นายแพทย์ภัคณัฐพิทุพันธ์นะครับ อาจารย์ประจำสาขาวิชาต่อมไร้ท่อเมตาบอลิซึมภาควิชากุมารคณะแพทยศาสตร์ได้รางวัล Best Oral Presentation Award นอกจากนี้นะครับ ศูนย์วิเคราะห์การนอนหลับนะครับของศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ ก็ได้รับการประเมินนะครับต่ออายุการรับรอง Reaccreditation จากสมาคม โรคจากการนอนหลับแห่งประเทศไทย แสดงความยินดีกับทีม IT ครับทีมเทคโนโลยีสารสนเทศของคณะแพทยศาสตร์นะครับ ซึ่งครั้งนี้ได้รับรางวัลAssocio Health Tech Award เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ณ โรงแรมเชอราตันแกรนด์ไทเป ที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน ซึ่งเรื่องนี้ตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรม สุขภาพดิจิทัลในภูมิภาคอาเซียนนะครับ รางวัลนี้มอบให้กับหน่วยงานที่มีความโดดเด่น ทางด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อยกระดับบริการสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีรางวัลโดดเด่นของศูนย์ศรีพัฒน์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้รับรางวัลเขาเรียกว่า HR Innovation Award ประจำปี 2025 นี้นะครับ โดยเป็นประเภทที่ได้รับเป็นรางวัลประเภท Silver Award นะครับ รางวัล สำหรับองค์กรที่มีการสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่น นอกจากนี้ขอแสดงความยินดีนะครับกับคณาจารย์ที่สำคัญมากนะครับ คือท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ ได้ รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับ คือท่านรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรินทยาพรหมมินทิกุลท่านผู้อำนวยการของเราได้รับโปรดเกล้าแล้วนะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์สาขาวิชาอายุรศาสตร์โรคหัวใจครับ นอกจากนี้ยังมีนักศึกษาแพทย์ของเรานะครับของชั้นปีที่ 3 ได้รับรางวัลนะครับในการที่ไปแข่งขันจากการประกวดบทความวิชาการด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับนิสิต2ท่านนะครับคือนายสิรินัทติมัน และก็นายก่อสกุลตันอำไพนะครับเป็นนักศึกษาปี 3 ของเรา นะครับได้นำบทความไปประกวดได้รับการตีพิมพ์ในวารสารปปชเลยนะครับหัวข้อธรรมาภิบาล ท้ายที่สุดนะครับเป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่สำคัญนะครับคืองานปฏิบัติการชันสูตรหน่วยปฏิบัติการเคมีคลินิกได้รับ trophy นะครับในโครงการเรียกว่า Blue Lab นะครับ Blue Lab โดยรางวัลนี้เป็นรางวัลที่การทำงานร่วมกันจากบริษัท Roche Diagnostic และก็ AIT ยกย่องเรื่องของการรีไซเคิลผลิตภัณฑ์ครับเนื่องจากว่าห้องปฏิบัติการชันสูตรของเราเนี่ยได้มีการนำผลผลิตหรือบรรจุภัณฑ์ที่มากับอุปกรณ์ในการตรวจเคมีคลินิกต่างๆเนี่ยนำไปรีไซเคิลแล้วก็มุ่งส่งเสริมแนวคิดด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืนทั้งหมดเป็นเรื่องของ MedCMU เล่าสู่กันฟังครับแต่ท้ายที่สุดนี้ด้วยเหตุที่ว่าเรา นำเสนอ MedCMU เล่าสู่กันฟัง EP ที่ 10 นี้เนี่ยตรงกับช่วงปีใหม่พอดีผมก็ขออาราธนาคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในสากลโลกทุกสิ่งที่ท่านเคารพนับถือองค์พระธาตุดอยสุเทพครูบาศรีวิชัยนะครับองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนที่ท่านเคารพรักได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีความสุขตลอดปี 2569 ที่มาถึงนี้และตลอดไปในปีต่อๆไปรวมถึงมีครอบครัวที่อบอุ่นสุขภาพแข็งแรงทุกคนเดินทางอย่างมีสติและปลอดภัยในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ